วันนี้ดาทำผัดผักบุ้งค่ะ เริ่มจากล้างผักบุ้งก่อนนะคะ ค่อยๆล้างให้สะอาด ตั้งพักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะ หั่นได้เลยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ จะหั่นความยาวสั้นขนาดไหน ของดาหั่นประมาณนี้ค่ะ หั่นผักบุ้งเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดเขียงก่อนค่ะ แล้วเรามาแกะกระเทียมกันนะคะ วันนี้ดาจะใช้กระเทียมประมาณ 4 กลีบนะคะ เพื่อนๆค่อยๆแกะนะคะ แยกเปลือกออกนะ ได้กระเทียมมาแล้วเราก็ทุบกระเทียมเลยค่ะ ดาทุบทั้งเปลือกเลยนะคะ ทุบเสร็จแล้วก็ค่อยๆสับนะคะ ให้กระเทียมละเอียดนะ เสร็จแล้วเราจะแยกเปลือกออกนะคะ วิธีนี้ดาชอบทำมากไม่ต้องปอกกระเทียมนะ ค่อยมาแยกออกทีหลังนะคะ เสร็จแล้วกระเทียมของเรา ต่อไปก็พริกแห้งค่ะ ดาจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกกระเทียมลงไปผัดให้หอม แล้วก็เหลืองเลยค่ะ กระเทียมต้องมีความเหลืองนิดนึงนะคะ กระเทียมเหลืองแล้วใส่ผักบุ้งเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ราดไปขอบขอบกระทะนะ ตอนนี้ใช้ไฟแรงนะคะ ราดไปเยอะๆเลย ตามด้วยซอสฝาเขียว เหยาะลงไปสัก 3-4 เหยาะค่ะ แล้วก็เหยาะลงไป เหยาะน้ำปลาไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วรอประมาณ 20 วินะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งผัดเลยนะ รอให้น้ำมันหอยมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มันไหม้ก่อนนะคะ ผัดเลยค่ะ ผัดให้พอสุกนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาน่ากินมากค่ะ